สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 11 กันยายน 2566 ใครมาช้ามาไม่ทันก็รอมาร่วมสนุกกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ช่องนี้แจก Wallet ฟรีทุกวัน จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนดูคลิปค่ะ คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย คนดูหลักร้อย แจก100 200ไม่ไหวนะ อันนี้พี่พูดตามตรง เพราะว่ามันแจกได้แหละ แต่มันคงไม่ได้ทุกวัน มันก็อาจจะได้แค่ประมาณ 2 วัน 3 วันแรก แล้วก็จากนั้นก็ไม่มีการแจกแล้วนะคะ ก็เข้าใจกันนิดนึงเนาะ ส่วนการแจกก็มีบอกโค้ดอั่งเปาอย่างวันนี้นะคะ โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ VDO อันนี้คือโค้ดอั่งเปา ส่วนเวลาที่จะสามารถรับโค้ดอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 21:05 น.ใครดูจบแล้วไปที่ไลน์ได้เลย ส่วนใครที่รับไม่เป็นก็ท้ายคลิปนะคะ มีบอกวิธีการรับไปแล้วก็ดูนิดนึงนะ จะได้เข้าใจ ส่วนคนที่บอกว่ารับไม่ได้รับไม่เป็นไม่เข้าใจก็ ถ้าคุณดูคลิปคุณเอาโค้ดอั่งเปาที่นุชใส่อะแล้วก็แอดไลน์เข้าไป หลังจากนั้นคุณก็พิมพ์โค้ดอั่งเปารอไว้ พอถึงเวลาที่ประกาศในคลิป คุณก็กดส่งแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นลิงก์อั่งเปาให้ คุณก็กดรับอั่งเปาได้เลยนะ อันนี้คือการรับคร่าวๆ แต่อยากได้แบบจริงๆจัดๆก็ดูท้ายคลิปได้นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึง กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว และเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ วิธีการใส่โค้ดอั่งเปารับ Wallet ฟรีนะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าหน้าหลัก เสร็จแล้วให้มารูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอในหน้านี้ให้เรากดที่คำว่าค้นหาที่เป็นแว่นขยายข้างบนตรงนี้ได้เลย ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ID Line นะคะ ID ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราค้นหาเจอเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนหรือสามารถกดแชทได้เลย ส่วนการรับนะคะ ให้เราดูคลิปให้จบ ถ้าคุณไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบ คุณจะไม่รู้ว่าโค้ดอั่งเปาในวันนั้นคืออะไร แล้วเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้คืออะไร ส่วนใครที่เข้ามาแล้วคือไม่พูดพร่ำทำเพลงดูคลิปไม่จบ แล้วก็ทักสวัสดีหรือกดสติกเกอร์มาอย่างนี้ ระบบจะส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบโค้ดอั่งเปาได้เวลาได้เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่โค้ดอั่งเปาเสร็จกดส่ง เดี๋ยวระบบจะส่งลิงก์อั่งเปาแบบนี้มาให้ นี่นะคะ อันนี้คือลิงก์อั่งเปาประจำวัน ส่วนการรับนะคะ ถ้าเรากดที่ลิงก์ไปแล้ว ถ้าใครยังรับไม่เป็นรายละเอียดด้านข้างมีเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่า วิธีการรับหลังจากที่เราได้ลิงก์อั่งเปาคืออะไร 1 2 3 4 ดูตามนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลย ใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะ ส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันรอในคลิปหน้าละกันนะคะ